ด้วยความที่แบบซีกับนุนิวนี่คือเริ่มต้นกันมาตั้งแต่แบบว่าซีรีส์แล้วก็ยาวมาแบบ4-5 ปีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อ่าฮะ
เวลาถึงมันจะน้อยแหละแต่ว่าส่วนมากทะเลาะกันอะไรเงี้ยมันทะเลาะตีกันเรื่องอะไรงอนกันเรื่องอะไร
โอ้ถ้านึกหนูว่าอะไรอ่ะ
อืม
ไม่คุยกันอย่างเงี้ยเหรอ
มีไหม
มีก็มีครับก็มี
นั่น
อ่ะฮะ
ถ้ามีบ้างครับ
หนูอ่ะหนู
มีบ้างแต่ไม่หนัก
อืม
อ๋อเหรอแล้ว ในคอมเมนต์พิมพ์มาเยอะมากเลย
จะรู้ไปทำไม
หนึ่งเดือนงอนอะไร
ฮะ อะไรอ่ะ
จะรู้ไปทำไม
แต่หนูงอนหนึ่งเดือนคืออะไรอ่ะ
ฮะหนึ่งเดือน
งอนเดือนหนึ่งอ่ะ
โอ้นี่นานมากเคยพูดว่าแบบว่าเคยไม่เชิงไม่คุยกันถึงหนึ่งเดือน
ใครงอนใครไอเดือนหนึ่งเนี่ย เหรอ
เออ
เออมันก็มีเรื่องที่ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรียนรู้กันไปบ้างมันเรื่องปกติ
โอเค อาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกัน
ใครจะทำใครจะทำงานแบบว่า
อืม
ราบรื่นแบบ100%มันมีหลายปัจจัย
อืม อ่าฮะ
ไม่ต้องรู้สึกเรื่องได้ไหม
<laughs>
ไม่พี่พูดยังไม่เข้าใจหมายถึงว่าใครงอนใครเดือนหนึ่ง
หยอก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  นี่ผมยังนึกไม่ออกว่าเรื่องอะไรบ้างเนี่ย
อืม
หนูงอนเฮียหรือเฮียงอนหนู
หนูเคยพูดปะหนูเคยพูดตอนนั้นอะ
ผมงอนมั้งครับลืมไปแล้ว
อ่า
แล้วมือมันทำไมมือมันเป็น